เจอกับทีเด็ดซัดเต็มข้อกันอีกครั้งครับวันนี้เรามาวิเคราะห์กันระหว่างคู่ฟูลแลมเจอกับวูฟแฮมตันนะครับประจำค่ำคืนนี้ครับ เริ่มที่เจ้าบ้านอย่างฟูลแลมนะครับที่มาดับโซนตกชั้นกับผลงานที่ย่ำแย่ครับมีหนำซ้ำวันนี้ต้องเปิดรังรับแข้งวูฟแฮมตันที่เกมรุกนี่ค่อนข้างดุฉะนั้นเกมนี้เจ้าบ้านต้านไม่ไหวแน่นอนครับ มาที่ทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันนะครับฟอร์มของพวกเขาอาจจะแผ่วลงไปครับแต่น่าจะไม่ส่งผลอะไรกับเกมวันนี้ที่ต้องออกไปพบกับทีมเจ้าบ้านอย่างฟูลแลมที่ฟอร์มนั้นค่อนข้างฝืดแถมขุมกำลังนั้นก็อ่อนแอกว่าครับเกมนี้นี่ผมว่าวูฟแฮมตันน่าเชียร์กว่าครับเกมนี้มองแล้ววูฟแฮมตันมาแน่นอนครับ สามารถรับทีเด็ดแม่นๆเพิ่มเติมได้ที่ แอท แปดแปด ออนไลน์ศูนย์หนึ่งนะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ